กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 26 กันยายน 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 7 และรอง 6 นะคะ ปรากฏว่างวดนี้เลขเด่น 7 หลุดนะคะ เลขเด่นไม่เข้าเลยทุกหน่อยนะคะ ส่วนเลขรอง 6 งวดนี้เข้าหน่อยเฉพาะกิจ 2 ตัวบน 6 8 และรอง 6 ก็ยังเข้าหน่อยปกติ 2 ตัวบน 8 6และเข้า 2 ตัวล่าง 3 6 สำหรับนอยนี้เลขรอง 6 เข้าทั้งบนและล่างเลยนะคะ และยังเข้าในส่วนของนอย VIP 2 ตัวล่าง 6 8 อีกด้วยนะคะ สรุปเลขรอง 6 งวดนี้เข้าทั้งหมด 3 นอย แต่ว่าจะเป็นเลขตัวเดียวกันเลยคือเลข 6 8 กับ 8 6 นะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ กลุ่มเลขเจาะในวันนี้ที่แอดให้คือเลข 09 ก็เข้าหน่อยเฉพาะกิจ 2 ตัวล่าง 90 ซึ่งถ้า FC ท่านใดเอาไปกลับก็โชคดีกันไปนะคะสำหรับเลขที่แอดให้ 09 และยังมีตัวเจาะอีกตัวที่แอดให้คือเลข 10 ก็เข้าหน่อยพิเศษ 2 ตัวบน 01 นะคะ ก็เข้าในส่วนของตัวกลับเช่นกัน กลุ่มเลขเจาะที่แอดให้ในวันนี้เข้าไปทั้งหมด 2 หน่อยนะคะ ก็ดีใจด้วยสำหรับ FC ที่ถูกรางวัลทุกท่านนะคะ ในส่วนของกลุ่มเลขเจาะ 3 ตัววันนี้ก็ยังคงหลุดนะคะ ไม่เข้าเลย ไม่เข้ากันมานานมากและสำหรับตัวเลข 3 ตัวนะคะ ค่อนข้างที่จะลุ้นยากสักหน่อยสำหรับกลุ่มเลข 3 ตัว ในส่วนของหวยฮานอยนะคะ แค่ 2 ตัวนี่ก็แบบออกซ้ำไปซ้ำมาเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ หวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วย เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง เพื่อแอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มานำเสนอให้ FC ได้รับชมกันนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 26 กันยายน 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 0 รอง 8 ตัวเจาะ 0 8 3 1 4 2 4 5 4 6 7 3 7 6 7 8 8 8 และ 9 1 ชุด 3 ตัว 0 9 1 0 8 8 2 3 1 และ 8 4 2 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ